เราจะเดินตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ คนเยอะ แล้วนะคะ น้ำตกไทรโยคน้อยไทรโยกไม่ใช่ไทรโยก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโจที่ช่อง Korra TV นะคะ และวันนี้โจก็ตื่นเช้ามากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลานะคะ เกือบตีห้าครึ่งนะคะ ซึ่งโจเนี่ยกำลังจะไปเที่ยวค่ะ คือโจจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว แล้ววันนี้จะเป็นการเที่ยวแบบ one day trip นะคะ พาเพื่อนๆเที่ยวโดยรถไฟค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ คือเราจะไปเที่ยวแบบ one day trip นะคะ กับการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งทริปในวันนี้นะคะ จะเป็นการเที่ยวไปยังจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็คือน้ำตกไทรโยคน้อยนั่นเองค่ะ และวันนี้นะ ก็เดี๋ยวเอ่อรถไฟเนี่ยออกหกโมงครึ่ง ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวใกล้จะตีห้าครึ่งแล้ว โจจะต้องออกจากบ้านนะคะ เพื่อที่จะไปยังสถานีต้นทางที่สถานีบางบำรุนะคะ เอ่อ น่าจะอยู่แถวธนบุรีประมาณนี้นะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางไม่รู้นะคะ เพราะยังไม่เคยไปนะคะ ไปนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวตกรถไฟนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเนี่ย เดี๋ยวโจจะไปเล่าให้เพื่อนๆฟังบนรถไฟดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบไปสถานีรถไฟก่อน ไปเจอกันที่สถานีรถไฟเลยค่ะ
เออ
และโจก็มาถึงที่สถานีบางบำรุค่ะ โดยนั่งแท็กซี่นะคะ ใช้เวลามาประมาณ ยี่สิบ นาทีจากบ้านโจนะ เพราะว่าโจไม่รู้เส้นทางจริงๆ ก็เลยต้องมาแท็กซี่ก่อน แต่ว่าพอมานั่ง search ๆดูแล้วนะคะ มีเส้นทางมาค่ะเพื่อนๆ ก็สามารถใช้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะ โดยขึ้นที่สถานีบางซื่อ แล้วก็ขึ้นเป็นรถไฟสายสีแดงที่จะต่อมาที่สถานีบางบำรุได้เลยค่ะ
นี่ทุกคนก็มาพร้อมแล้ว และนี่คือตั๋วหน้าตาตั๋วของเรานะคะ มันจะได้ทั้งหมดแบบว่าไปกลับเนาะ นี่เราไปกันสามคนนะคะ ทั้งเที่ยวไปเที่ยวกลับนะ จริงๆแล้วเนี่ย เออคือเหมือนเขาบอกว่าหกโมงครึ่ง แต่ว่ารถไฟอะออก ออกเจ็ดโมง อันนี้
คันที่
ไปกาญจนบุรีอะค่ะ
กาญจนบุรีเป็นรถปรับอากาศนะคันที่สองจากหน้านะครับ
ค่ะ คือหนูต้องเข้าทางนี้แล้วเดินไปข้างหน้าเลย
นี่แหละใช่ใช่ใช่นี่รถชุดนี้แต่มันเป็นคันที่สองจาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยตื่นเต้นมากอ่ะ คือแบบไม่ได้นั่งรถไฟนานมากท่านผู้ชม ไป เราต้องไปขึ้นคันที่สองจากด้านหน้า ด้านหน้าคืออยู่ฝั่งนู้น เป็นปรับอากาศ ห้าหก กชมป หกสอง ไม่ได้ไว้หวยเนอะ อันนี้จะเป็นแบบ ชั้น เอ่อ ชั้นสามเนอะ แบบไม่มีแอร์ แต่เราจองมาแบบมีแอร์นะคะ เราต้องเดินไปขึ้นคันแอร์ อันนี้เป็นคันที่สาม ของเราคันที่สอง ค่ะแอร์ ใช่ปะ หาที่นั่งก่อนนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ ซึ่งรถไฟกำลังจะออกแล้ว สรุปแล้วเนี่ยออกโดยประมาณเนี่ยเจ็ดโมงกว่า แอบเลทนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ย one day trip ของเรานะคะ เราจะไปกันที่น้ำตกไทรโยคน้อย คือเป็น one day trip ของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่เขาจัดขึ้นนะคะ ซึ่งทุกๆคนเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้โดยการที่แค่เข้าไปจองตั๋วนะคะ ที่เอ่อเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือว่ามาขึ้นที่เอ่อมาซื้อตั๋วที่สถานี ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาจัดให้ไปเหมือนเป็นทัวร์ ทัวร์เนาะสามที่นะคะ ก็จะมีที่เอ่อสวนสนปฏิพัฒน์นะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็น้ำตกไทรโยคน้อยที่โจกับน้องๆกำลังจะไปในวันนี้นั่นเองนะคะ One day trip โดย นั่งรถไฟแบบนี้แหละ เออ แต่ว่ารถไฟเนี่ยเขาจะมีเอ่อเป็นแบบสอง สองแบบนะคะ สองราคา ชั้นประหยัดสองเป็นคือตู้แอร์ค่ะ ก็ที่นั่งละสองร้อยสี่สิบต่อคนก็คือไปกลับคือรอบละร้อยยี่สิบนะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นการนั่งแบบ ไม่แอร์เป็นแบบตู้พัดลมนะคะ ก็จะอยู่ที่คนละร้อยยี่สิบก็คือเที่ยวละหกสิบบาทนั่นเอง เขามีไปแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ คือเป็นแบบการท่องเที่ยวแบบสุดสัปดาห์อะไรอย่างนี้นะ วันนี้เราจะไปสายน้ำตกไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี เส้นทางที่เราเดินทางไปอ่ะเขาก็จะแวะให้นะคะ สถานที่แรกที่เราจะไปนั่นก็คือไปนมัสการ เอ่อองค์พระปฐมเจดีย์นั่นเองนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ จากนั้นก็นั่งรถไฟไปเรื่อยๆจนถึงถ้ำกระแสใช่ไหมเป็นสายสายประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งคือถ้าเราเรียกถ้าเราจำง่ายๆก็คือเส้นทางรถไฟสายมรณะตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควจะเป็นเอ่อสะพานทางรถไฟที่ถ้าถ้าเราเรียนกันมาเนาะจะเป็นช่วงสมัยสงครามที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาทำสงครามกับบ้านเราแบบช่วงอะไรนะโกโบริรู้จักปะเออเป็นช่วงนั้นแหละช่วงโกโบริคือเขาจะมาสร้างสะพานที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันตรงนั้นด้วยนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควสะพานสายประวัติศาสตร์ตรงนั้นนั่นเอง แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะเดินทางไปถึงน้ำตกไทรโยคน้อยนั่นเอง โอ้ ไปแล้วเสียงรถไฟเมื่อกี้เสียงรถไฟปูนแสดงว่าได้เวลาที่จะออกแล้วนะคะ
A few moments later.
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ทุกคนตอนนี้ถึงแล้วนะ ถึงที่แรกแล้วนะคะ ก็คือที่นครปฐมนะ นี่ เตรียมตัวลง เตรียมตัวลงแล้วนะคะ ซึ่ง เอ่อ เขาให้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการแบบไปเดินเล่นไปไหว้พระนะ ไหว้พระปฐมเจดีย์ค่ะ จังหวัดนครปฐม อ่า เดินเข้ามาเลย
อะไรสวยค่ะ
ตะแดน เราก็คงจะไหว้ตรงนี้แหละมั้ง อืม มานครปฐมนะคะ ก็ต้องมาไหว้นะคะ องค์พระปฐมเจดีย์ แล้วก็มากินอาหารที่ตลาดนะคะ
ไข่ต้มถั่วต้มสตรอเบอรี่ไหมคะ
เป็นไง เขาเรียกว่า original คือมารถไฟจะต้องมีการแบบขายสินค้าแบบนี้นะ นี่เห็นไหม มีทุกอย่างจ้า ข้าวเครื่องขนมน้ำมีหมด นี่ ข้าวเหนียวหมูทอด ใช่ไหม นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สิบบาท ก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กแห้งห่อละสิบบาท เรามาดูว่า อ่ะ ไหน อุ้ย
สิบบาท
สิบบาท แต่ชิมก่อน ไม่มีเครื่องปรุงด้วยนะ เขาอาจจะปรุงมาแล้วหรือเปล่า
มันอาจจะอร่อยก็ได้
เออ หิวด้วยอะ กินสองคำหมดอ่ะ
เหมือนผัดไทยอ่ะหวานหวาน ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย
หรือหรือผัดไทย
ผัดไทยปะวะ
<laughs> เออ แต่มีลูกชิ้นแต่มีลูกชิ้น
แต่เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวปลาเส้นเล็ก
มันไม่น่าจะเป็นผัดไทยละ
อืม
ก็คือกิน
สองคำ หมดแล้ว
อ่ะ
สามอ่ะ
เหมือนเหมือนพากินมากกว่า
ใช้ได้
สองคำสิบบาท
สามคำค่ะถ้าปากใหญ่ๆหน่อยนะสองคำ
แต่แต่อารมณ์เหมือนแบบว่าอยากกินเหมือนอารมณ์แบบว่าหิวแต่ว่าอยากกินหลายๆอย่าง
กินแบบชิวๆเล่นๆ
ชิมชิมกินชิม
ชิม
อืม ให้คะแนนสิบ เต็มให้เท่าไหร่ กับสิบบาท
ห้าสิบ
อ่ะให้สิบรสชาติเหรอ
เพราะอะไรป่ะ หิว
อ๋อคือเอาเลยแบบหิวหิวก็คือกินเสร็จ อ่า
Later.
และเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราก็จะไปจอดทุกท่านได้เดินเที่ยวชมที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควเราจะมีเวลาให้ทุกท่านได้เดินเที่ยวชมสะพานตั้ง ยี่สิบห้า นาทีนะฮะ
โอ้ เยอะมาก
ตัวเยอะไปเหรอ เห็นขับแล้วก็เยอะไป
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วนะคะ ก็ ทุกคนนะคะเขาก็จะเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะไปถ่ายตรงสะพานนั่นเองนะคะ เราก็ ต้องไปค่ะเนาะเดินไปน้องๆนำไปแล้ว คนมาเยอะแยะมากนะคะ ที่จะถ่ายตรง นี่คือด้านหน้า รถไฟของเรานะคะ ที่เรานั่งมา เราจะเดินตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ คนเยอะ
มันเถอะ
ตามมาก่อนตามมาก่อน
และเส้นทางที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือทางรถไฟสายมรณะค่ะ โดยเส้นทางนี้นะคะสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยใช้แรงงานเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร และกรรมกรชาวเอเชียนะคะ ที่กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเขาเกณฑ์มาเพื่อที่จะมาช่วยกันสร้างให้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์นะคะ ผ่านไปยังประเทศพม่านั่นเองค่ะ ซึ่งเส้นทางนี้นะคะทำไมถึงเรียกว่าเส้นทางสายมรณะ อืม เพื่อนๆก็ดูนะคะ เส้นทางเนี่ยหฤโหดมากเลยค่ะ ไม่มีทางกั้นด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยใช้แรงงานเชลยศึกทั้งชาวไทยชาวพม่ากว่าหลายร้อยชีวิต ในระยะทางกว่า สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งเรียกได้ว่าทั้งโหดแล้วก็ยากลำบากมากเลยนะคะ เส้นทางนี้เนี่ยจึงได้รับขนานนามว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะนั่นเองค่ะ
Eventually.
แล้วนะคะ น้ำตกไทรโยคน้อยไทรโยคไม่ใช่ไทรยอก เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน เดี๋ยว ผู้ร่วมทริป <laughs> หาน้องไม่เจอ แล้วพักกินข้าวนะคะ หิวมาก
A few moments later.
แต่เรนตอนนี้นะคะเราก็ถึงน้ำตกแล้วอุ๊ยขอถอดแมสพูดนิดนึง อึ๊บ อ่า นี่นะคะ นี่ทางเดินเข้าไปนะ ตรงนี้ป้าย ข้างบน ข้างบนมีเขาเรียกอะไรนะ มีแคมป์ แล้วก็มี
แคมป์
มีร้านกาแฟด้วย เออ
ใช่ แต่
เดี๋ยวเราเดิน
ทางขึ้นบันไดเมื่อกี้นี้เป็นไงเมื่อกี้เราขึ้นไป sur มา survey
เมื่อกี้แบบว่า เดินขึ้นไปห้องน้ำไปเปลี่ยนชุด ไม่ไหวแค่นิดเดียวเองนะหอบ
ใช่
หรือเพราะว่าอายุ
อุ้ยไม่เกี่ย
ไม่เกี่ยว
ว
เออ ก็เดี๋ยวเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปเพราะว่าไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้นี้ไม่ใช่ชุดนี้
อ่าได้
ชุดเตรียมที่จะแบบว่าลงเล่นน้ำเต็มที่นะคะ ซื้อขนมมาด้วย ก็เดี๋ยวเราไปหา เขาเรียกอะไรนะ location นั่ง แล้วก็เล่นน้ำกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปเลย มีหัวรถตักด้วย มีหัวรถตักด้วยนะ
โอเค
อ่ะ เกณฑ์ระวังนะ เราต้องระวังมาเดินนี้ด้วยพี่ว่า โอ๊ยเขามีแบบจำลอง
คุณลุงอ่ะ
แบบเขาเรียกนะสะพานข้ามแม่น้ำแควด้วยนะคะ
สะพาน
เดี๋ยวเราจะไปหา location ก่อน
มันเป็น feel ลำธารเล็กๆป่ะอันเนี้ย
เออ อ้าวตายแล้ว เราต้องลงไปข้างล่างนี้ใช่ปะ
เออ
อย่างไร ควักอย่างนี้หรอ
ฝากตัก
ใจเย็นเนาะ
อารมณ์พรมพรม
ก็ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปหาข้างล่างใช่ไหมพี่ปิ่นใช่ค่ะเออ
เขาเหมือนให้เอาจุ่มขาป่ะหรือยังไง
ก็นั่งเลยอ่ะ เดี๋ยวจะนั่งเลย
นั่งเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะนั่งเล่นเลย ชุดพร้อมเปียกมาก
ไอ้สุดคืออยากเปียกมานานแล้ว
อยากเปียกมานานแล้ว เออ
แม่
ค่ะ
อันนั้นลงจุดเดินแบบจุ่มอย่างนั้นไง
เออ เดินไปจุ่มนั้นก่อนก็ได้เนาะ เออ
อ๋อไม่เห็น
สดชื่นค่ะก็เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะ
แต่แต่
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ นั่งแช่น้ำเย็นๆก่อนนะ เพราะนั้นใช่ว่าน้ำตกไทรโยคเหรอ ใช่ไหมเออ จริงๆก็อยากขึ้นไปมันมีทางขึ้นด้วยนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไป แต่ตอนนี้ขอนั่งพักก่อน
น้ำตรงนี้
น้องๆเล่นเยอะมากอ่ะ ที่นี่เดี๋ยวจะเดินตรงนี้ ได้ ได้อยู่
เดี๋ยวลื่นไม่ใช่
นี่ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป เอ่อบนน้ำตกข้างบนนะ ค่อยๆเดินขึ้นไปนะฮะ น้ำไหลลงมา คือแบบน้ำเย็นมาก จะบอกว่าคนเยอะมาก เด็กเยอะมากด้วย ก็อย่างว่าเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ คนก็เลยเยอะนิดนึง มาแล้ว อุ้ยน่ารักสวยมาก อืม น่าจะเป็นจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปตรงนี้นะ ทุกคนข้างหลังนี้นะคะ เป็นน้ำตกนี่ สวยมาก เมื่อกี้ก็เก็บรูปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเย็นมาก นี่ คนถ่ายรูปกันเยอะเลย จริงๆเราก็ชอบตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้มันมีแบบแบบเนี่ย เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองเข้าไปได้ไหม นี่เดี๋ยวให้ดู เย็นมาก น่าเสียดายนะคะที่เราได้ขึ้นแค่ตรงชั้นตรงนี้นะคะ เพราะว่าชั้นบนเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดเขาก็เลยแบบว่าปิดไว้เนาะ แต่ก็โอเคชั้นนี้ก็ถือว่าแบบ สวยอยู่นะคะ น้ำตกถือว่าใช้ได้นะคะ ก็แต่ว่าเราเราแบบมีเวลาจำกัดด้วยนะ เราต้องกลับกันแล้วนะคะ นี่ที่นี่ก็คือน้ำตกไทรโยคน้อยนั่นเองนะคะ
นี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ ซึ่งเอ่อรถไฟเนี่ยก็ออกจากสถานีไทรโยคน้อยนะคะน้ำตกไทรโยคน้อยเนี่ยประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะแล้วก็เอ่อตรงกลับเลยโดยที่ไม่ได้แวะที่ไหนก็มีแค่แวะส่งคนอะไรอย่างนี้เนาะ เอ่อสำหรับ one day trip ในวันนี้กรุงเทพน้ำตกไทรโยคน้อยจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มาเที่ยวโดยรถไฟใช้รถไฟนะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยในราคาคนละ สองร้อยสี่สิบ บาทไปกลับ อืมโจรู้สึกว่าก็ คุ้มนะไม่แพง คือถ้าเทียบกับว่าเราก็นั่งสบายๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องขับรถมาเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าขับรถมามันแบบ feeling มันไม่ได้จริงๆเพราะว่าหนึ่งคือถ้าเรานั่งรถไฟใช่ป่ะเราก็จะมาเราก็จะได้เห็นอย่างเช่นแบบเราก็นั่งข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควไปเลยหรือว่าเราก็นั่งผ่านอ่าสะอ่าสะพานนะคะสายมรณะที่เป็นเส้นโค้งๆแล้วก็ได้เห็นแบบ วิวแม่น้ำแควด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง feeling มันแบบ มันมันไม่ได้ถ้าเราขับรถมาแต่อันนี้คือแบบเรานั่งรถไฟเราได้ผ่านสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยได้แบบชมธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะก็โจรู้สึกว่า คุ้มนะเออคุ้มค่าแล้วก็ happy ชอบแต่ว่าในส่วนของเรื่องน้ำตกเนี่ยอาจจะแบบเราไม่ได้เดินขึ้นไปชั้นสูงๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิดเขาก็เลยปิดนะคะ ก็เลยได้แค่นั่งอยู่ด้านล่าง แล้วก็เล่นน้ำตกตามที่เห็นเลย เขาเรียกอะไรนะ ระยะเวลาในการท่องเที่ยวก็อาจจะแบบมี feel แบบเร่งรีบนิดนึง คือเหมือนแบบ ไปจุดนี้จุดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเร่งๆนิดนึง แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคค่ะ สนุกได้มากับน้องๆ แล้วก็ได้นั่งรถไฟด้วยนะคะ ซึ่งโจก็รู้สึกโอเคสำหรับ one day trip แบบนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบเออ one day trip แล้วแบบไม่มีเวลานะคะ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ย หยุดเสาร์อาทิตย์โจก็แนะนำนะ ซึ่งอ๋อเดี๋ยวบอกอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ ตั๋วเนี่ยสามารถจองล่วงหน้าได้นะคะ คือถ้าจองล่วงหน้าก็ดี เราเราก็จะได้แบบว่ามีที่นั่ง แต่ว่าถ้ามา walk in ซื้อก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่แล้วกันใครสะดวกจองก็จอง แต่สำหรับโจโจมองว่า เอ้ยจองมันก็โอเคกว่าเนาะ เราก็รู้แล้วว่าเราได้ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จองปุ๊บก็มารับตั๋วที่เอ่อที่ช่องจำหน่ายตั๋วที่สถานีเลย แล้วก็สถานีเนี่ยเขาก็มีให้เลือกหลายที่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยดูแล้วกันนะคะ อ๋อแล้วสำหรับเพื่อนๆลืมไม่ได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้โจด้วยนะคะ แล้วฝากเป็นกำลังใจค่ะ กด subscribe นะคะ และลองดูว่าครั้งหน้าโจจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ยังไงก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โจต้องลาไปก่อนนะคะ น้องๆ บ๊ายบายกันหน่อยเร็ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ